กลับเข้าสู่โรงรถอารมณ์ดี MIG Men in Garage ครับช่วงนี้ช่วง Auto Trend Auto Design by อาจารย์เอกครับ
Auto Trend Auto Design by อาจารย์เอค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะคะ Royal Motor Design Studio ค่ะ
ครับผมถามก่อนเลยช่วงนี้เทรนด์กระบะกำลังมา
ครับ
บรรทุกผลไม้บ้างอะไรบ้างตอนนี้นะอาจารย์นะ
ใช่ ช่วงนี้น้ำจะท่วมเหรอคะ
ไม่ใช่บรรทุกผลไม้ช่วงนี้แบบชาวสวนชาวสวนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็หลายๆคนก็ใช้รถกระบะกันเยอะรถปิกอัพ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ออกมาใหม่ๆกันเยอะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ไปเจอมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
มีสปอยเลอร์หลังด้วย
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์เรื่องนี้กัน
ได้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 
นะครับกับ NAVARA NP300
ค่ะ
ทำไมมันถูกจังแค่สามร้อยเองอาจารย์
เออ
ไม่ใช่ นั่นมันชื่อรุ่น
เอาเหรอโอ้
เออ
ไม่รู้นะ
จริงๆจริงๆเขาสองห้าไหม
อ๋อ
สองห้านั่นเครื่องครับ
อันนั้นเครื่องยนต์ค่ะ
เครื่อง
สามร้อยนี่ชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นนะอ้าวโอเคก็กลับมาก็คือก็ต้องปูพื้นก่อน
อ่าครับผม อืม
ค่ะ
นะครับว่าตลาดรถยนต์บ้านเราเนี่ยเอ่อกระบะเป็น segment กลุ่มตลาดที่ใหญ่ที่สุด
จริง
อ่าใช่ค่ะ
นะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ในปัจจุบันและในอนาคตอาจจะไม่แน่ละ
ครับ อ
เพราะว่ากลุ่ม
ืม
อืม
รถที่เรียกว่า compact car รถเล็ก
ค่ะ
นะครับกำลังเข้ามาแย่งเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่อาจารย์ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยก็ถ้าใครมีเงินจำนวนไม่เยอะมาก
ครับ ครับ
ก็ต้องยอมถอยกระบะก่อน เพราะว่ารถซีดานรถสปอร์ตรถรถ
อืม
รถ
รถทั่วไปเนี่ย
ก็ยังราคาสูงใช่ไหมนะตอนนั้น
ราคาสูงอยู่ นะครับก็มีแต่รถกระบะเนี่ยที่พอจะจับใช้ได้
ถ้าสมัยนู้นก็ต้องเป็นกระบะที่เขาเรียกกันว่าสี่ขอ
อะไรประมาณนั้นนะ
สี่ขอคืออะไรอะเกิดไม่ทัน
เอางงงงงง
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันเอากบเฉลย
เกิดไม่ทัน สี่ขอก็คือไอ้ไอ้กระบะเนี่ยมันจะมีขออย่างเงี้ยก็จะเป็นสี่ขอ
อืม ข้าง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 
เออขอข้างๆเอาไว้เกี่ยวผ้าใบ
ข้างไว้เกี่ยวผ้าใบ
อ๋อ
เออสี่ขอ
เออถัดมาก็จะเป็นห้าขอ
อืมถ้าขออีกขอนึงคือ
เออขอขอขอเขาขับเนี่ยไม่ใช่
ขอจะขอขอตังค์พ่อคุณแม่
นะครับ ใช่อ่ะ
โอเค
อ๋อค่ะ
อ่ะอ่ะขยับมา
ทีนี้กลับมาคือตลาดรถกระบะก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยกลุ่มตลาดรถกระบะก็ต้องเริ่มมองว่าเอ๊ะรถมันก็จะมีรถ compact car
ค่ะ
ราคาไม่แพงอยู่ประมาณสักสามแสนปลาย
อืม โอ้สามแสน
อ๋อค่ะ
นะรถรถอีโก้รถอะไรพวกนี้เจ้าในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เข้ามาทดแทนกลุ่มตลาดกระบะ
ปลายปลายครับ อ๋อ
ทีนี้กระบะก็เลยต้องพัฒนาตัวเองจากที่เป็นรถเราเรียกว่า commercial vehicle ก็คือรถที่ใช้งานทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องเน้นเรื่องความสวยงามน
อืมใช
อ๋อต้องมีเรื่องประโยชน์
ะเริ่ม
่
ใช้สอยความสวยงามด้วย
อ่า ใช่สมัยก่อนเน้นประโยชน์ใช้สอย
อ่า
ค่ะ
นะครับตอนนี้เน้นเรื่องความสวยงามเราจะเห็นว่ารถกระบะเดี๋ยวนี้เนี่ยข้างใน interior เนี่ยค่อนข้างจะดีเหมือนกับรถผมว่าเครื่องพันแปดสองพันเลย
อื
อืมจริง
นะ นะ
มค่ะ
อีกประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตัวกระบะนอกจากเรื่องตัวอรรถประโยชน์แล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้งานแล้วเนี่ยเรื่องความสวยงามที่บอกไว้
ครับ
นะครับก็ยังมีในเรื่องของการที่พยายามทำให้รถกระบะตัวนี้เป็นรถสำหรับการใช้งานเราเรียกว่า daily operation
อ๋
นะก็คือการ
อืม
อ
ใช้งานทุกวันเลย
ครับ
นะในส่วนของวงเลี้ยวเทคนิค
ค่ะ
อืม
นะครับการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วการที่ไม่จำเป็นต้องขนของเราก็สามารถใช้ได้เราก็จะเห็นรถกระบะที่เป็นประตูสี่
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
นะครับสองตอนนี่คือมีประตูสามสี่นะครับก็นั่งเป็นเก๋งได้
ครับ คือด้านในเป็นเก๋งเลยทีเดียว
อ่าใช่นะอาจจะไม่สะดวกเท่าแต่ว่าก็สามารถทดแทนได้นะครับทีนี้ตลาดมันก็เลยมาขี่กันอยู่
อืม ครับ อ๋อ
นะมาขี่กันอยู่ซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยเจ้า NISSAN NAVARA เนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นอยู่ในโมเดลเดิมเพียงแต่ว่า minor change หรือ
ครับ
big change แต่ว่ายังไม่ได้
อือฮึ
whole change
อ๋อ ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋
อ่ายังไม่ได้เปลี่ยน
ทั้งหมด อาจ
อค่ะ
ทั้งหมด
จะแค่บางจุดแต่ที่ผมเห็นเนี่ยมีไฟหน้าเปลี่ยน
ครับแต่ว่า ครับ
ใช่
กระจังหน้าเปลี่ยน
แต่หน้าเปลี่ยนใช่
นะ
อ่าฮะ
ใช่
ครับ ม
สปอย
ี
interior ข้างในด้วยเนาะ
เลอร์
interior ในเยอะมาก
อ่าเปลี่ยนหมดเลยนะก็ผมว่าตัวนี้จัดเต็ม
ครับ
นะ
เพราะเต็ม
ค่ะ
ก็คือเต็มเลยนะครับก็คือบางคนอาจจะมองได้จัดเต็มอย่างเงี้ยอีกไม่นานสักปีสองปีหรือปีครึ่งน่าจะมี
ครับถือว่าเต็ม
whole change
มีเปลี่ยนไหม
อ
อ่านะ
ื
เออ
แต่ว่าซึ่งก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดคนพอพอใจนะฮะรูป
ม
ครับ
แบบเรื่องการออกแบบแล้วก็สมรรถนะแล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์ของตัว NISSAN เนี่ยก็สามารถบริโภคซื้อรุ่นนี้ออกมาได้ก็เรียกว่าคุ้ม
อ
นะในเรื่
อืม
ื
อง
ค่ะ
ม
รูปแบบแล้วก็จริงๆแล้วตัว body ของเขาเนี่ย NISSAN เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรถกระบะ NISSAN เนี่ยจะเน้น body ที่ค่อนข้างกว้าง
ครับ
นะครับก็คือขนส่งอะไรต่างๆ
ค่ะ
carry ของได้ค่อนข้างเยอะ
อือหือ
นะในจุดนี้
รุ่นนี้กว้างแล้วก็สูงขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ สปอยเลอร์หลัง
นะฮะอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
สปอยเลอร์หลังคือคือด้วยความเข้าใจของผม
คือ
ครับ
ค่ะ
ทำไมไม่อยู่บนหลังคา เอ๊ะทำไมไปอยู่กระบะเสร็จปุ๊บท้ายกระบะ ปกติก็จะเป็นที่เปิดล้นๆธรรมดา
ครับครับ
อันนี้ติดสปอยเลอร์มีพื้นที่เหมือนวางแก้วน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นออกไปนิดหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วผมว่ามันมาเทรนด์ก็คือตอนนี้ accessory รถ
ครับ
นะครับก็คือพอขายรถไปปุ๊บก็จะมี accessory นะครับมีสกงสเกิร์ตอะไรต่างๆพวกนี้
อืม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  อ่าบันไดขึ้นอะไรอย่าง
บันได
อ่าอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย
เงี้ย
ตัวที่เป็นเทรนด์ของรถกระบะเนี่ย ที่เป็น accessory เลยเนี่ยจะเป็นของ
ครับ
Ford นะครับชื่อ
อ๋
อ
Wildtrak ก็จะ
อ
ืม
มี roof rack ไอ้ตัวทีมี roll bar
มี roll bar
แต่ว่า roll bar เขาไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
พลาสติก injection ฉีดออกมานะครับแล้วก็ดีไซน์รับกับตัวกระบะ
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็เป็นเทรนด์พอตัวนั้นเกิดปุ๊บก็มีหลายๆแบรนด์เริ่มทำนะตอนนี้ NAVARA ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีสปอยเลอร์
อืม
ติดอยู่ตรง
คือฉีกฉีกตลาดถูกไหมเพราะว่าในในความคิดผมคือยังไม่มีที่ไหนทำ
ฉีดตลาดไปเลย ใช่ใช่
หรือเปล่าถ้าไปทำตัวอื่นเอ้ยซ้ำนู้นซ้ำนี้
ใช่
ครับ
อ่าฮะ
สปอยเลอร์มันซะเลย
ใช่ซึ่งซึ่งถามว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีสปอยเลอร์เนี่ยเหมือนเหมือน
เออ
accessory รถนะ
ครับ
ค่ะ
มีกับไม่มีเนี่ยมันก็ต้องมีผลต่างกันแน่นอน
อืม
อืม
นะครับผลต่างแรกคือเรื่องราคามั้ง
แล้วมันดีหรือไม่ดีล่ะคะอาจารย์
<laughs> ไอ้ไอ้ราคาเนี่ยเข้าใจ
เออ
อ่าฮะ
แต่เขาอาจจะรวมอยู่ในแบบว่า option เรียบร้อย
อะไรประมาณนั้น
มันให้อยู่แล้ว
อ่า
นะจุดสำคัญก็คือว่าไอ้ตัว aero ไอ้ตัวตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยนะฮะมันก็จะ
ครับ
reduce ก็คือลดจำนวนแรงเสียดทานของตัวรถนะถ้าพูดถึงตามหลักในการ
ช่วยได้บ้าง อืมอืม
อ๋อ
ออกแบบนะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลดได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยบริษัทรถยนต์ต้องเป็นคนรู้
อืม อืม
นะแต่ว่าเอาเป็นว่า
อืม
NAVARA เนี่ยก็พยายามที่จะสร้างความแปลกใหม่ นะถ้าเปรียบเทียบเหมือนว่ารถสมัยก่อนรถกระบะสี่ประตูนะ
ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนยังไม่มี roll bar ยังไม่มี roof rack ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
พอ เอ่อ Ford
ครับ
นะครับ Ranger ตัว Wildtrak รุ่น Wildtrak ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนชอบมาก
อือหือ จัดเต็มเหมือนกัน
อ่าก็กลายเป็นเทรนด์ว่าต่อไปเนี่ยถ้าเป็นสี่ประตูปุ๊บเนี่ยอัปเกรดจะต้องมี
อืม ต้อง จัดเต็มอย่างนี้
ตัวนี้ด้วย
อืม
นะทุกแบรนด์เลยที่เห็นตอนนี้แล้วก็สุดท้ายก็คิดว่า
อืม
NISSAN NAVARA เนี่ยเขาพยายามจะฉีกกฎ
มีสปอยเลอร์มา
อ่ามีสปอยเลอร์ติดเข้ามาเนี่ยอาจจะมีรถแบรนด์อื่น
เออ
เป็นไปได้อย่าง
ที่
เป็นไปได้
ที่อาจารย์เป็นไปได้ว่าอนาคต
นะรถกระบะใช่ใช่
กระบะออกมาจะต้องมีสปอยเลอร์หลังบ้างแล้ว
ใช่ใช่
มันก็เป็นจุดสนใจเห็นไหมพี่กบยังสนใจเลย
เออมันเป็นจุดดึงดูดจริงๆเราไม่เคยเห็นนะ
เออใช่
ไม่เคยเห็นนะ
อันนั้นอันนั้นภายนอกกับเขาให้มาแม็กสิบแปดจัดเต็มเหมือนกัน
อืม ใช่คืออย่างที่บอกก็คือหลักๆแล้วเนี่ยกลุ่มตลาดเราสังเกตว่าตอนนี้คนเราขับรถในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
เราจะเห็นรถกระบะน้อย
ใช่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 
ใช่ค่ะ
ยกเว้นเราไปชานเมืองใช่ไหมแบบอะไรขนของพวกนี้แต่นี่แปลกพอเราขับรถเข้าไปในเมืองป้าบเราจะเห็นรถกระบะ
ครับ อืมเยอะ
อื
นะแทรกตามสี่
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ม
แยกมากขึ้นเอ๊ะหรือเขาขนของในเมืองจริงไม่ใช่
อืม
นะครับก็คือกลุ่มตลาดผู้บริโภคเขาเริ่มเริ่มเปลี่ยน
เริ่มมองเรื่องประโยชน์ใช้สอยด้วย
อืมใช่ค่ะ
อ่าคือคือผมมองว่าคนในเมืองเนี่ยคงไม่ได้สามารถขนของได้ทุกวันเพราะว่าเขาไม่มีของเยอะขนาดนั้นไม่ใช่กระบะแต่ว่าโดยรูปทรงเห็นไหม
อ่ะ ใช่ครับ อื
เริ่ม
ม
คือคือกระบะถ้าปล่อยไปปกติเนี่ยอ่าก็จะโดนรถกลุ่มเรียกว่า B segment
ครับ
หรือ compact car เนี่ยเข้า
อ๋อค่ะ
มาตัดอ่า
มาตีเพราะว่าในมูลค่าของการที่เราเปย์
ครับ
ต่อคันเนี่ยเขาสามารถที่จะนอกจากจะซื้อคือสมัยก่อนอะเลือกไม่ได้มีแต่กลุ่มที่เรียกว่า
อืมอืมอืม
utility vehicle คือตัวกระบะแต่ตอนนี้เขาสามารถมีกลุ่มตัวรถที่เขาสามารถเลือกซื้อได้
ครับ อื
ถ้ากระบะปล่อยเฉยๆก็
ม
ก็ไป
ไม่ได้ไงไม่ได้โดนถือว่า
เห็นไหม
อืม
ใช่ใช่ไอ้
กลืนเลยนะโดนกลืน
นอกจากนอกจากจะโดนคือพยายามจะพลิกตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ให้อยู่ในสายตาของกลุ่มผู้บริโภคแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาต้อง
อืม
modify adjust การออกแบบรถกระบะด้วย
ครับ
อย่าง Isuzu Mu X
อ๋อ
อ่าอ่าตัว
ค่ะ
อ่า
นั้นก็เปลี่ยนเหมือนกัน
ตัวนั้นสมัยก่อนเนี่ยเราเรียก Mu เซเว่น
ใช่
นะ wheelbase จะยาวก็คือเอา
ครับ
wheelbase มาจากรถกระบะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
อืม
Mu X เนี่ย
อืม
ตัดนิดนึง
modify เอาฐานล้อเนี่ยสั้นลงใช้วงล้อไอ้วงเลี้ยวก็จะแคบ
อ่า แล้วก็ตัดท้าย
ค่ะ
ขับในเมือง
ไปหน่อย
ไม่ได้หน่อยละเยอะเลยถ้าเราเปรียบเทียบ
เยอะ
Mu เซเว่นกับ Mu X นะเอา
<laughs> เออเออเออ ครับ
ค่ะ
wheelbase มามาซ้อนกันเราเห็นจะแล้วว่าเฮ้ย
ชัดเจน
อีซูซุก็ไม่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 รอโชคชะตาที่จะโดนกำหนดเขาก็พยายาม
อ่า
อ๋อ
นอกจากเขาจะเสียเปรียบในเรื่องเพราะเขามีกระบะเป็นเป็นรถอยู่แค่รุ่นเดียว
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะ modify กระบะเขาเนี่ยให้เป็นที่สนใจและเป็นรถเมืองด้วยนะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม อื ม
มันก็เป็นก็เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นองค์ประกอบทางด้าน marketing โดยโดยสมบูรณ์เลยที่จะทำให้
เนาะ ก็เป็นเรื่องการตลาดเข้ามาแต่ที่สำคัญตัว NAVARA
ค่ะ ค่ะ
อืม
NP300 ตัวนี้ เปิดประตูเข้าไปน้องด้าตกใจ
ทำไมครับ
เหมือนรถเขาเลย <laughs> เหมือนเทียน่าเลย
เหมือนเหมือนเทียน่าเลยค่ะคือเหมือนยกพวงมาลัยมาเลย
เบาะปรับไฟฟ้าครับอาจารย์
อืม
ปรับไฟฟ้ายืดเข้ายืดออกแปดทิศทางวันนี้รถกระบะเขามีขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม นี่แหละอย่างที่บอกก็คือว่า
โอ้
คือมีอยู่สองกรณีกรณีแรกเนี่ยถ้าคนอยู่ในวงการก็ว่าเอ๊ะ อีกไม่นานละ
อีกไม่นานแล้ว
อ่าอีกไม่นานละ
มันมันถึงเปลี่ยนใหญ่แน่ๆอืม
ใช่คือจัดเต็มคือให้ไปเนี่ยคือลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นนี้ก็ก็ได้คุ้มอ่ะ
ครับ ไม่ผิดหวังอ่ะเออผมว่าไม่
อ่าแต่ว่า
อืม
ผิดหวัง
อีกประมาณสักปีกว่าอาจจะ
อาจจะมี
ตัว whole change ขึ้นมานะ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับประเด็นที่สองก็คืออย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ากลุ่มตลาดมันเริ่มเปลี่ยน
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเข้าไปในแบรนด์ของรถกระบะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมว่าเขาเขาเขาค่อนข้างจะให้ความสนใจในเรื่องของ interior ค่อนข้างเยอะ
ครับ
และสิ่งสำคัญที่อาจารย์จะให้เรา concern นี่คือว่าหนึ่งเนี่ยเวลาเราทำรถกระบะเนี่ยสมัยเมื่อสักสิบปีที่แล้ว เรายังไม่มีเราเรียกว่า เอ็ม พี พี เอ่อ พี พี วี
พีพี
พี พีวี
วี
Pick up Passenger Vehicle Pick up
อ่ะอ่ะ ครับเป็นปิกอัพ
อ๋อค่ะ
Passenger Vehicle
เหมือนเป็นปิกอัพแล้วก็นั่งได้สบายๆอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่พี พี วีนะ
ครับ
ไอตัว พี พี วี เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากสมัยที่อีซูซุเนี่ยขายรถแล้วก็ทางไทยรุ่งนะครับไปต่อเป็น Station
อ๋อ
อ๋อ
Wagon
อ่ารู้แล้วรู้แล้วอันนี้อันนี้พอ
ได้นะครับนะ
get พอ get
คือเอารถ Pick Up เนี่ยมาทำ Passenger มันก็คือ
ครับ
Pick Up Passenger Vehicle พีพีวี
อืม
อืม
สมัยก่อนไม่มี พอตอนเนี้ยเราบริษัทหลาย ๆ หลาย ๆ บริษัทก็เริ่มมองแล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเขาดีไซน์รถกระบะขึ้นมา หนึ่ง รุ่น
อืม
whole change
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาต้องทำ พี พี วี แล้วต้องอาศัยตัว dashboard ตัวของตัว Pick Up เนี่ย
ครับ
เขาก็ต้อง concern ว่าถ้าเกิดเป็น พี พี วี แล้วเนี่ยไอตัว dashboard ที่เขาที่เขาผลิตมาสำหรับ Pick Up เนี่ย
อือฮึ
มันต้องดูดีด้วย
อ๋
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขา
อ๋อ
อ
ออกแบบ dashboard พวงมาลัยต่างๆพวกนี้เขาต้องเผื่อไปด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดรถกระบะรุ่นนี้ตอนนี้เราขายเป็นกระบะก่อน
ครับ อ่ะ
สอง ที่นั่งเป็น special cab king cab เป็น
อ่ะเป็น cab บ้างเป็นสี่ประตูบ้าง
สี่ประตูบ้าง พอทำ พี วี เมื่อไหร่ปุ๊บต้องใช้ dashboard ตัวเดียวกัน
อ๋อ
นั้น dashboard ตัวนั้นเนี่ยมันต้องดูดีด้วย
อื
อ๋อ
ม
ถูกไหม
มันก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อต่อยอด
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เออนะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็น Pick up Vehicle แล้วมันเป็นพี
ครับ
พี วี Pick up Passenger Vehicle
เป็นศัพท์ใหม่เราเคยได้ยินอะไรนะ เอ็ม พี วีเอส
เอ็ม พี วีเอสยู
ยู วี มาพี พี วีแล้วนะเดี๋ยวจะ
วีอ่ะ
อืมอืมแล้วก็มี
มีมาใหม่เรื่อยๆเอ้ยจะอะไรช่องข่าวครับอาจารย์โอ้
ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็นดี
เป็นไปได้
เท่านั้นไม่พอที่ชาร์จแบตเตอรี่ไม่รู้จะมีอะไรเยอะแยะสี่ห้าจุดในรถ
ค่ะ มีสี่จุด
อื
เออสี่จุดในรถอย่างเงี้ยฮะแบบอื้อหือ
ม จุดเนี้ยที่ที่อาจารย์concern นะก็คือว่าตอนเนี้ยเรามีเราเรียกว่า personal device อย่างน้อยก็คือโทรศัพท์มือถือคนละคนละเครื่อง
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยนะอย่างน้อย
อย่างน้อยนะอย่างน้อย เหรือบางคนก็อาจจะหลายเครื่อง
บางคนก็มากกว่าอย่าง
มีสอง
อ่า
ผมเนี่ย
ธุรกิจเยอะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
ทำไม
ก็มีก็มีโทรศัพท์มีแท็บมีอะไรปกติของ
อ๋
อ๋อเผื่อเจ้า
คนทั่วไปเขามี
อ
หนี้โทรมาเบอร์นี้จะได้ปิดแล้วก็ใช้
กัน
ปิดเลย
ถูก
อีกเบอร์หนึ่ง
นะอ่าโอเคพอเรามีพวก
ถูก
device เราเรียกว่า personal device เนี่ย
ครับ
ค่ะ
device personal device ชื่อมันบอกอยู่แล้วมันเป็นมันเป็น device ส่วนตัว
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาไปตลอดทุกที่ที่เราเดินทาง
ใช่
อืม
แล้วบางคนก็มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
อ่ะ
iPad หรือ Pad
iPad
แท็บอีกอะไรอย่าง
mini อะไรก็
ค่ะ
เงี้ยเอาว่าไป
สุดแล้วแต่ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันมันไม่สามารถจะ run by กระแสจิตได้
อืม
อืมค่ะ
นะมัน run by power <laughs> ระบบไฟฟ้า
<laughs> เออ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 
นะ คือไม่ใช่มาจ้องมองเฮ้ยเปิดปุ๊บเนี่ยไม่ได้แล้วมันเปิดไม่ได้นะ
ไม่ได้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  ใช่ใช่
นะอีกสักพักหนึ่งนะ
อาจจะมี
อาจจะร้อยสตีฟจ็อบมาเกิดเองก็ได้
ว้าย คงยากแล้วล่ะ
นะเพ่งกระแสจิตปุ๊บแล้วมันเปิดเลย
เออเป็นไปได้
นะก็มันก็เลยต้อง need ไอตัว ยู เอส บี port
อ๋อ
ที่เป็น
อืม
ค่ะ
ลักษณะเป็นอ่าเป็น
ตัวที่เสียบ
ที่เสียบตรงนั้นนะครับ
อ่าชาร์จ
อ่า
ซึ่งไอ้ตรงบริเวณตัว
charger
charger ซึ่งอันนี้พอเราขับรถปุ๊บเนี่ยมีแล้วสำหรับคนขับรถหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
คนนั่งข้าง
คน
ต้องมี
ก็มี
ข้าง
ด้วย
ไอ้ไม่พอไอ้นั่งหลังอีกสองมีอีก
ใช่ นี่นี่ตัวนี้คือตัวตอบโจทย์ที่ที่ที่สำคัญนะเวลาเราออกแบบ
ครับ
Product Design เนี่ยบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยมันต้องเป็นเวลาเราออกแบบไปแล้วเนี่ยสร้าง
อืม
Product ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องช่วยให้คนที่ใช้ Product เนี่ยหรือสินค้าของเราเนี่ย
ครับ
เกิดเกิดเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเกิดความมีประสิทธิภาพ
เหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบว่าความสะดวกสบายด้วยหรือเปล่า
จริงๆ
ส่วนหนึ่ง
จริงๆแล้วไม่ใช่เวลาเราออกแบบตัวสินค้าเนี่ยก่อนเลยปุ๊บเนี่ยจะรู้จะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรต่างๆเราจะ
ครับ
think about problem ก่อน
อืม ดู
อืม
นะ
ปัญหาที่มันดูปัญหาก่อนว่ามี
ค่ะปัญ
อ่าว่าว่าเอ๊ะคนใช้ปุ๊บอย่างบอกเนี่ยเรามี
ปัญหาอะไร
device personal device เยอะมาเลยอย่างน้อยแล้วขึ้นรถไปปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยต้องมี
ครับ
ห้า หรือ สี่ จุดที่จะต้องมีเพราะ
เออ
อืม
ว่าทุกคนจะต้องเอ้ยแบตหมดไว้ขอเสียบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
มันมี
อ่าฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
อยู่แล้ว
มันเป็น requirement ที่ที่ต่อไปเนี่ย เราก็จะต้องมา concern นะครับว่า
อืม
ค่ะ
ต่อไปจุดเดียวตรง dashboard จะไม่พอ
อ๋
นะอาจจะต้องยิ่งมีแผง
อืม
อ
ข้างด้วย
ค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
อะไรประมาณนั้น
นี่เป็นเรื่องของการดีไซน์จริงๆนะ
นะ
ค่ะมีที่วางแก้วน้ำข้างหลังด้วย
อย่างที่อาจารย์บอก ที่วางแก้วน้ำ
สำหรับ
มีประตู
อืม
passenger
มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อันนี้มีโผล่มาตรงนี้ <laughs> ถึงวางแก้วน้ำด้วย
ใช่พับเก็บได้ด้วย
อ๋อ
โอ้โห
เบาะพับได้
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เท่านั้นไม่พอครับ
อืม
เบาะแถวหลังในในใน
อืม
พับได้ค่ะ
ในตอนสอง
อืม
พับเก็บได้อีกครับรถกระบะ
อืมเอาไว้ขนของ
ใช่ใส่ของแต่ว่าเป็นการพับเอาเบาะที่นั่งเนี่ยครับพับพิงกับเบาะ
อ่าแล้วก็ไปเกี่ยวไว้
พลิกไป
พิงใช่
อ่าใช่ใช่ก็อันนี้อย่างที่บอกก็คือ
อืม
functional เอาไว้ง่ายเวลาเราเดินทางไปปุ๊บเนี่ยเราขนของเนี่ยนะครับเราก็ไม่อยากจะเอาของไปไว้ตรงบริเวณ
ครับ กระบะ
กระบะตอนหลัง
อ่าบางอย่างมันโดนร้อนไม่ได้
เออบางทีของที่โดนความร้อนแล้วเสีย
ใช่โดนน้ำฝนโดนอะไรสุดแล้วแต่หรือบางทีของที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมูลค่า
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ไม่ไว้เราก็ส่วนใหญ่จะมาไว้ข้างหลังนี่ถ้าเกิดเพิ่ม
อ๋อ
utility ของตัว dash ไอ้ตัวที่นั่ง
ครับ
ค่ะ
ปรับได้ก็สามารถจะเก็บของได้อันนี้ก็มาจากฝั่งนั้น
ของที่มีมูลค่าก็คือภรรยาใช่ไหมคะ
ใช่
ไงใครจะพับเบาะแล้วให้เมียนั่งไอ้บ้า รอรอหน้าแล้วกันนะ เออพับเบาะแล้วให้สามีแกเอาแกไปนั่งตรงนั้นแล้วกัน
อืม
แหมคนเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรถกระบะที่บอกอย่างที่อาจารย์เอกบอกว่ามันมีดีไซน์ใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ
เริ่มดูเหมือนรถเก่งมากขึ้นทุกวัน
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
นะฮะ เริ่มขับขี่แบบคล่องตัวแล้วก็ง่ายขึ้น บางคนบอกเมื่อก่อนขับรถกระบะต้องใหญ่เทอะทะพวงมาลัยต้อง
อืม
อ่ะฮะ
หนักๆอ่า
อืม
พวกเอ่ออุปกรณ์ช่วยเหลือจะไม่ค่อยมี เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ ใครสนใจก็ลองไปชมกันได้
ได้นะคะ
อืม
นะครับผมเอาวันนี้ขอบคุณอาจารย์คร
ที่
ครับผมสวัสดี
ับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่นะคะ Royal Motor Design Studio ค่ะ
ครับผม ช่วงต่อไปอาจารย์นิ้งรออยู่
ช่วงหน้าพบกับอาจารย์นิ้งใน Magic in Garage ค่ะไปเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกูรูฮวงจุ้ยปรัชญาเปิดฟ้าครับ ในช่วง Magic in Garage นะครับ หรือติดตามผมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท กูรูเฟิงซุย ดอท เน็ต นะครับ จี ยู อาร์ ยู เอฟ อี เอ็น จี เอช เอช ยู ไอ ดอท เน็ต ครับ คราวที่แล้วนะครับเราพูดค้างกันถึงเรื่องของพลังงานคนนะครับบวกกับพลังงานรถนะครับ เราก็สามารถที่จะมีพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับสามารถไปหาโชคลาภได้มากขึ้นนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากจะอธิบายในลักษณะเรื่องของพลังงานธาตุนะครับก็คือธาตุทั้งห้านะครับซึ่งแต่ละธาตุนะครับจะแทนด้วยสีแต่ละสีซึ่งมีผลกับรถของเราแน่นอนครับ เริ่มตั้งแต่นะครับธาตุดินนะครับธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้และธาตุไฟนะครับแน่นอนครับธาตุดินนะครับก็คือรถที่มีลักษณะของสีน้ำตาลนะครับสีเหลืองนะครับ ไฟนะครับก็คือรถที่มีลักษณะของ พลังงานสีแดง สีส้ม นะครับสีชมพูนะครับทองนะครับก็คือรถที่มีลักษณะของสีบลอนด์สีทองสีขาวนะครับแล้วก็ไม้นะครับก็คือรถที่มีลักษณะของสีเขียว และธาตุน้ำนะครับรถที่มีลักษณะของสีดำสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ รถทั้งหมดนี้นะครับถ้าสมมุติว่ารถไหนนะฮะมีสีอะไรมากโดดเด่นเป็นพิเศษเขาก็จะมีพลังงานธาตุนั้นมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันครับยกตัวอย่างเช่นรถที่มีลักษณะรูปทรงสีขาวนะฮะ แน่นอนครับสีขาวแทนด้วยธาตุทองนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เราสามารถบอกได้เลยครับว่าเขาจะมีพลังงานธาตุทองซะเยอะนะฮะธาตุทองเนี่ยความหมายคือลักษณะของความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นบุคลิกภาพของคนนะครับก็จะสะท้อนนะครับในลักษณะของพลังงานธาตุเช่นเดียวกันนะครับธาตุทองก็คือเป็นลักษณะของคนที่มีความแข็งแกร่งนะครับเป็นความมุ่งมั่นนะฮะ ถัดมานะครับถ้าสมมุติว่าเป็นรถสีน้ำตาลสีเหลืองนะครับธาตุดินนะครับลักษณะนี้นะครับให้มั่นใจเลยครับว่าคนคนนี้เขาจะคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเพราะว่าความมั่นคงของดินนะฮะมันจะช่วยนะครับเสริมเพิ่มพลังนะครับทำให้คนนะครับมีความคิดนะครับและแนวคิดที่ไปทางนั้นนะครับ ถัดมานะครับธาตุน้ำนะครับก็คือสีดำนะครับ รถที่มีสีดำนะครับก็จะทำให้คนมีลักษณะความคิดที่ เป็นลักษณะของความคิดที่มีความล้ำสมัยนะครับมีเขาเรียกว่าเป็นปัญญายาณนะฮะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ถัดมานะครับธาตุที่เป็นธาตุไฟนะครับก็คือสีแดงนะฮะ คนที่ใช้รถสีแดงนะครับก็จะมีลักษณะของความกระตือรือร้นแคล่วคล่องว่องไวนะครับ และสุดท้ายนะครับธาตุไม้นะครับซึ่งหมายถึงเมตตาธรรมนะครับก็จะเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นพิเศษนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับพลังงานทั้งหมดนี้จะสะท้อนนะครับ พลังของรถนะครับซึ่งจะสะท้อนกลับมาหาผู้คนนะครับที่ใช้รถเช่นเดียวกันครับครับคราวต่อไปนะครับยังมีเคล็ดลับดีๆนะครับเรื่องของรูปทรงเลขาคณิตนะครับที่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่ารถคันนั้นมีฮวงจุ้ยแบบไหนอย่างไรและเราสามารถประยุกต์นะครับใช้ฮวงจุ้ยลักษณะนั้นได้อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วผมกูรูฮวงจุ้ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ